แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 30 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 1 รอง 8 ครับผม ตัวเน้น 17 กับ 85 นะครับ เด่น 1 รอง 8 เน้น 17 กับ 85 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ 30 ครับผม มีนาคม 2568 ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น1ครับผม เด่น1รองเป็น8นะครับ เด่น1รอง8ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ครับผม317ครับ ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม485ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา317ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็485นะครับผม3ตัวรองครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น1นะครับผมเด่น1เด่น3ตัว317ครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้1 3ครับผม17นะครับ เด่น1รอง8ครับผมเด่นรองรวมกัน1 8ครับผม รอง8ครับผมรอง8รอง3ตัว4 8 5นะครับผมก็จะตัด2ตัวรองได้8 4ครับผม8 4นะครับแล้วก็8 5ครับผม สำหรับตัวกันในวันนี้ครับผมตัวกันในวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผม3 7ครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม4 5ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ 30 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 1 รอง 8 ครับผม เด่น 3 ตัว 3 1 7 รอง 3 ตัว 4 8 5 ครับผม เด่น 1 รอง 8 นะครับเด่น 3 ตัว 3 1 7 รอง 3 ตัว 4 8 5 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 1 3 1 7 1 8 รอง 2 ตัว 8 4 8 5 ตัวกันเป็น 3 7 กับ 4 5 ครับผม เด่น 2 ตัวนะครับผม 1 3 1 7 1 8 รอง 2 ตัว 8 4 8 5 ตัวกันเป็น 3 7 กับ 4 5 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 1 รอง 8 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น1รอง8ก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่17ครับผม17กับ85นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่17กับ85ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ